สวัสดีค่ะพบกับช่อง AEMMY CHANNEL เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เหมือนเดิมตามสเต็ปช่องนะคะ ก็คือไม่มีอะไรมากเพราะว่าวันนี้นะคะน้องเอ็มก็จะมาทำคลิปนะคะ เปิดกล่องของขวัญนะคะ หลังจากที่ผ่านพ้นวันเกิดของน้องเอ็มมาแล้วนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ครบ สิบเก้า ปีเต็มนะคะ เย้ กูต้องดีใจเหรอวะ <laughs> ก็คือแก่ขึ้นอีกปีนึงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีกปีนึงแล้วนะคะ ขออนุญาตพูดภาษาอีสานนะคะ บางทีอาจจะพูดแบบวกไปวนมาทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอีสานวนกัน พี่น้องอย่าเพิ่งงงนะคะ พี่น้องคะ เพราะมันเป็นสเต็ปของช่องเอมมี่เองค่ะ <laughs> อาจจะดูติ๊งตองติ๊งตองหน่อยนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็มาแบบว่าแบบหน้าสดกันเลยทีเดียว เพราะว่าไปซื้อวอลเปเปอร์มาติดใหม่พี่น้องคะ เบิงลายสีสันสวยงามกันเลยทีเดียว แต่ว่าคือเลือกสีมาแล้วมันแบบว่า เลือกสีมางำตัวเจ้าของเองไหม มันทำให้ผิวเราดำไหมพี่น้องคะ เดี๋ยวก็คงต้องไปขัดสีนะคะ ก็คงต้องไปขัดสีวิดีโอนะคะพี่น้องคะ เอาละค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะพี่น้องคะ เรามาดูของขวัญชิ้นแรกนะคะ ของขวัญชิ้นแรกนะคะ จากพี่อ้นนะคะ พี่น้องคะ นี่ชิ้นแรกนะคะ จากพี่อ้นนะคะ พี่น้องคะ ข้างในจะเป็นอะไรนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เอาเปิดจังไหนวะ เอ้า ผมมันต้องแกะตรงนี้ก่อน นี่ของพี่อ้นนะคะ ก็จะเป็น เป็นหมอนหรือผ้าห่มอะ <laughs> น่าจะเป็นผ้าห่มนะคะทุกคน นี่ นี่หอมอ่ะ ขอบคุณพี่อ้นมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ชิ้นแรกนะคะ จากพี่อ้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวนายเอ็มจะเอาไปห่มเวลาไปงานทุกงานเลยนะคะ พี่อ้นค่ะ <laughs> ชิ้นต่อไปก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะ จากพี่นุชซี่นั่นเองค่ะ นี่ทาดาก็จะเป็นเคสโทรศัพท์นะคะ น่ารักน่ารักแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแบบตามสเต็ปเอมมี่ชาแนลนะคะ ซื้ออยู่ต้นตาลพี่น้องวันที่อ่าก่อนที่เราจะไปงานที่จังหวัดเลยเนาะเราไปซื้ออยู่ต้นตาลเพราะว่าเราไปซื้อไปแวะซื้อของอยู่ตลาดต้นตาลก็เลยได้แวะซื้อมานะคะ ก็จะเป็นเคสโทรศัพท์แบบน่ารักน่ารักตอนแรกพี่นุชว่าเราสิซื้อรองเท้าก็เลยว่าโอ๊ยอย่าซื้อถอรองเท้านะเกิดว่ามีเต็มละแม้แบบว่าจนสิบ่มีสั่นว่างเกิบก็เลยว่าเออพี่นุชพักก่อนรองเท้านี่คือขออนุญาตพักก่อนเพราะมันเยอะจริงๆว่าจะเป็นเกิบเลนรองเท้าผ้าใบอย่างเงี้ยโอ้หลายแห้งทั้งเสื้อผ้าอีหยังก็คือหลายแห้งนะพี่น้องคะก็เลยได้เป็นเคสโทรศัพท์ตอนแรกเราบอกว่าให้เอาสองอันแต่ว่าคือน้องเอ็มก็เลยแบบว่าก็รู้สึกแบบเกรงใจนะแม่ก็เลยว่าเอาแค่อันเดียวพอนะคะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักน่ารักนะคะขอบคุณพี่นุชมากๆนะคะน่ารักมากๆเลยให้เลือกเอาเองเลยได้นี่ ชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปนี่ก็คือจากพี่ตัวเล็กนะคะ พี่สาวของน้องเอมเองนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าเสื้อนะมันเป็นเสื้อนะคะของตัวเล็กก็คือมันเป็นเสื้อแต่ว่าเสื้อนะน้องเอมใส่ไปแล้ว แล้วก็มันยังไม่ได้ซัก แล้วมันก็อยู่บ้านพักนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะ ว่าเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะเสื้อก็จะเป็นเสื้อแบบสีฟ้าแบบหวานๆแบบว่าแบบเออสบายตานะคะใส่แล้วก็แบบ สวยๆอ่ะเออของขวัญนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณของขวัญจากพี่ตัวเล็กด้วยนะคะ พี่น้องคะและก็อ่าขอบคุณคำอวยพรทุกๆท่านนะคะ ที่อวยพรให้หนูมานะคะเนื่องในวันเกิดพี่น้องคะคือหนูกะบ่ได้ขออหย่างหลายนะคะ ไม่ได้อยากขออะไรมาก ก็คือขอแค่มีคำอวยพรและก็ อ่าความอบอุ่นจากมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับที่ยังติดตามหนูยังให้การสนับสนุนหนูอย่างดีมาโดยตลอดนะคะ ก็คือบ่คิดบ่ฝันเลยว่าคนจะมาอวยพรหลายแบบหลายแห้งทั้งในแชทและก็ในคอมเมนต์นะคะเนาะก็คือหลายแห้งก็คือตอบบ่ทันนะคะพี่น้องคะถ้าไม่ได้ตอบใครนะคะบ่ได้ตอบคอมเมนต์ผู้ใดบ่ได้กดหัวใจให้ผู้ใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ เพราะว่าคือบางที่น้องเอ็มก็บ่เห็นเพราะว่า ขนาดนี้ผ่านพ้นวันวันเกิดหนูมา สามสี่ มื้อแล้วนี่ เพิ่นก็ยังมาคอมเมนต์นำๆๆอยู่คือเก่า <laughs> ก็ต้องขอบคุณนำนะคะ ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นและก็คำอวยพรทุกคำนะคะที่อ่าให้หนูที่ให้หนูเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดโอนเงินทุกบาทนะคะ จากคุณพี่หนุ่ยแล้วก็พี่บานแล้วก็พี่แพมมี่นะคะแล้วก็อีกหลายๆคนที่น้องเอ็มบ่ได้กล่าวถึงมานะคะก็ขอบคุณหลายๆ ขอให้ทุกท่านที่มาอวยพรนะคะ แฟนคลับทุกท่านที่มาอวยพรและก็ผู้ที่ให้ของขวัญมาทุกชิ้นนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ และก็หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็การเงินความรักก็ขอให้ดีดีทุกอย่างนะคะ พี่น้องคะขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พี่น้องคะและก็ที่สำคัญนะคะก็คือเก็บเงินไว้มากๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเศรษฐกิจมันบ่ดีนะคะ พี่น้องคะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตก็อยากให้ทุกคนนะคะ สู้ต่อไปแล้วก็ใครที่มีเงินมีรายได้นะคะ ช่วงนี้ก็คือบ่ต้องฟุ่มเฟือยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็คือ อย่างที่พี่น้องฮู้นะคะ เศรษฐกิจทางการเมือง เหตุการณ์บ้านเมืองบ้านเฮามันบ่แบบบ่แบบ บ่ปกตินะพี่น้องคะก็อยากให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ และก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ แล้วก็เก็บเงินไว้เยอะๆอย่างที่บอกนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเกิดว่ามันย้อนเหตุการณ์ไปแบบว่าฟองสบู่แตก อันนี้น้องเอ็มก็บ่ฮู้ดอกว่าเหตุการณ์ฟองสบู่แตกนี่มันแบบว่ามันรุนแรงถึงขั้นไหนแล้วมันประชาชนแบบว่าเป็นอะไรขนาดไหนเพราะว่าหนูก็เกิดไม่ทันนะคะหนูนี่เกิดบ่ทันแต่ว่า กะรู้มาข่าวๆว่าเศรษฐกิจก็คืออยู่ยากนะคะพี่น้องคะหนูก็เลยอยากให้ทุกคนแบบว่าฝ้าวเก็บหอมรอมริบไว้นะคะพี่น้องคะเอาละค่ะ ของขวัญชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือของหนูเองนะคะ หนูซื้อของขวัญให้เจ้าของนะคะ ของขวัญให้ตัวเองเนาะของขวัญวันเกิดให้หนูก็คือชุดนะคะ พี่น้องคะเฉลยเลยแหละ มันเป็นชุดชุดแบบ ชุดแบบไหนต้องมาดูกัน นี่ ทา เป็นชุดแบบผ้าไทยๆนะคะ บ่รู้ว่าสิใส่ได้บ่ได้ล่ะ <laughs> สั่งเบอร์ M ไปนะคะ แต่ว่าคาดว่าจะได้ใส่ เบอร์ L พุ่นละคือ นี่นะคะทุกคนค่ะ ว้าว เป็นชุดเดรสนะคะ นี่ ชุดเดรสกระโปรงนะคะ ที่สั่งมานี่ก็คือบ่ได้เอาไปใส่เหรียญใส่หัวได้พี่น้องเอาไปใส่เตยนะคะ ว่าจะเอาไปใส่ขึ้นเต้ยว่าสิไปแบบไปประดับเพชรไปประดับอะไรนิดนึงให้มันแบบว่าดูมีกรุบกริบ เพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนที่แบบว่าใส่ชุดราตรีแล้วมันแบบแห้งตันนั่นสินะ ยิ่งใส่ชุดราตรีมันยิ่งตันมันยิ่งดูกลมดูแบบ โอ้ my god ดูแบบว่า มันแห้งโตไงนะพี่น้องคะซึ่งตอนนี้ก็คือกำลังลดความอ้วนอยู่นะคะ พี่น้องค่ะกำลังลดนะคะย้ำว่ากำลังลดนะคะ พี่น้องค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ บางที่เฮากับมันมีความสุขในการกินไหมเวลากินแล้วมันแบบมีความสุขแล้วมันหยุดไม่ได้ ก็คือสาเหตุนั่นแหละก็คือว่าอยากกินนะคะ ถ้าคือไม่กินก็คือไม่กินไปเลย แต่ว่ากับหูอยู่ว่ามันเป็นวิธีลดความอ้วนที่ผิด แต่ว่าก็จะค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะคะก็คือจะพยายามกินให้น้อยๆลงนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้หนูนะคะ พี่น้องคะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของขวัญวันเกิดที่น้องเอมนะคะได้มอบให้เจ้าของนั่นก็คือ <laughs> ก็คือฟิลเลอร์ปากนั่นเองค่ะหนูกะไปเฮ็ดฟิลเลอร์ปากนั่นก็คือเป็นการศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตของหนูนะคะพี่น้องคะฟิลเลอร์ปากนะคะ ก็คือเป็นการฉีดฟิลเลอร์เข้ามาในปาก แล้วก็เราจะปั้นปั้นปั้นให้มันเป็นทรงเพราะว่าฟิลเลอร์นี่มันเป็นซิลิโคนเหลวนะคะ แล้วก็ไปลิฟต์กรอบหน้าแบบว่าโบท็อกโบท็อกเก็บเหนียงเก็บเอียงไปยังสินะ ให้มันแบบดูหน้าเรียวนะคะ แฟนคลับหลายๆคนที่ทักท้วงในไลฟ์สดว่า อุ๊ยทำไมเอมมี่ผอมลงจังเลยทำไมเอมมี่แบบเออดูผอมลง อันที่จริงมันอาจจะไม่ได้ผอมลงนะคะ แต่ว่าหน้ามันเรียวลงมันก็เลยดูจะผอมลงนะคะพี่น้องคะ อันที่จริงแขนขากับซ้ำเก่านะคะ แต่ว่าก็จะพยายามลดนะคะ เพื่อแฟนคลับทุกคนและก็เพื่อตัวน้องเอมเองนะคะ เพราะว่าเวลาเฮาแบบว่าอยู่เทิงเวทีเองสินะเฮาก็แบบจะได้ดูมั่นใจมากกว่าเก่าละกะ ใส่ชุดอิหยังจะได้แบบบ่ต้องพะวงว่าอุ้ยจะใส่ไม่ได้ เวลาจะสั่งชุดสั่งอะไรมาใส่มันก็แบบ กลัวมันใส่ไม่ได้สินะเฮาก็สิบ่ได้พะวงตรงนั้น เพราะว่าการที่จะเป็นนักร้องเป็นดาราเป็นเน็ตไอดอลนี้ก็คือ นอกจากจะขายความสามารถแล้วก็ต้องขายหุ่นขายหน้าตาด้วยใช่ไหมคะพี่น้องคะ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ให้น้องเอ็มด้วยนะคะ พี่น้องคะสุดท้ายนี้นะคะ พี่น้องคะก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่ยังรักยังเมตตาน้องเอ็มอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าหนูจะติ้งต้องเออหรือปัญญาอ่อนของหนูนะคะ แต่ว่าแฟนคลับก็ยังให้การติดตาม อุ๊ย <coughs> สำเนียงศรีสะเกษไม่ได้ใส่วันนี้ แต่ว่าพี่น้องก็ยังให้การติดตามอย่างดีนะคะ ก็คือ feedback ในการทำคลิปทำอะไรก็คือเป็นอย่างดีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ายอดวิวจะตกนิดนึงอาจจะไม่นิดแล้วมั้ง ก็เยอะอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ยังรักยังเอ็นดูหนูยังสนับสนุนหนูอยู่นะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้หนูนะคะ ผู้ใดที่ส่งของขวัญมาให้หนูก็ต้องขอบคุณหลายๆ และก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ ขอให้พรอันประเสริฐที่ทุกท่านอวยพรมา ขอให้กลับไปหาทุกคนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถูกหวยรวยเบอร์ทั่วหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะ รักค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ